คือใครชอบแบบว่ากินยำน้ำยำที่เป็นน้ำยำปลาร้า บอกเลยว่า สูตรนี้นะครับ แบบไม่ควรพลาดเลยอะ
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ง่ายมากๆแล้วก็สูตรนี้เนี่ยอร่อยมากแน่นอนแซ่บนะครับบอกเลยว่าตัวแรกนะครับส่วนประกอบสำคัญนะครับนี่ก็จะเป็น กุนเชียงนะครับวันนี้นะครับผมใช้กุนเชียงพันสุขนะครับเป็นกุนเชียงหมูคุณภาพดีนะครับ เนื้อแน่นนะครับมันน้อยหวานน้อยไม่ใส่ดินประสิวนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยผมกินประจำนะครับแล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ คือสะอาดแล้วก็อร่อยมากแน่นอนครับใครกินก็ติดใจนะครับก็ ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะครับตัวนี้ก็เข้าไปที่เพจ กุนเชียงพันสุขนะครับแล้วก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นหอมแดงซอยนะครับ ผักชีซอยนะครับขึ้นช่ายซอยแล้วก็ แตงกวานะครับซอยขนาดก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ถัดมานะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะครับ พริกแห้งนะครับแล้วก็พริกจินดาแดงตำนะครับ นะอย่างละครึ่งๆนะครับหรือใครจะผสมกันไปเลยก็ได้นะครับความเผ็ดเดี๋ยวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะครับสูตรน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยผมก็ ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถค้นหาคำว่าสูตรน้ำตาลเคี่ยวแล้วก็เว้นวรรคนะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับถัดมานะครับส่วนประกอบสำคัญครับอีกอันหนึ่งก็คือน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับเริ่มจากเดี๋ยวเราไปทอดกุนเชียงก่อนนะครับ ก็ทอดกุนเชียงกันนะครับนี่กุนเชียงพันสุขนะครับ มันน้อยมากแทบจะไม่มีมันเลยเห็นไหม อ่าวันนี้ก็เป็นเทคนิคการทอดกุนเชียงให้มีความ นุ่มอร่อยด้วยนะครับ ไม่ใส่น้ำมันนะครับแต่ผมใช้กระทะเทฟลอนนะ ใส่น้ำลงไปนะครับ ให้พอท่วมกุนเชียงนะครับจากนั้นก็ ตั้งไฟเลยนะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้ตัวกุนเชียงของเรานะครับมีความนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับที่สำคัญนะครับ ไม่น้ำมันไม่เยอะด้วยนะครับแบบนี้กินแบบยำแบบสบายใจได้เลยนะครับนะ เห็นไหมแบบว่า เนื้อแดงล้วนๆนะครับ แทบจะไม่มีมันขาวๆแบบ แทรกเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ รอให้ ตัวน้ำมันเดือดนะครับ รอให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเรา ผัดไปเรื่อยๆหรือต้มไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันจะเริ่มแห้งนะครับ เดี๋ยวพอน้ำแห้งสนิทเราต้องหรี่ไฟเหลือไฟอ่อนนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกกุนเชียงนะครับ นะ เห็นไหมเราผัดสักพักปุ๊บมันจะเริ่มขึ้นสีละ อันนี้ก็คือแบบว่า ใกล้ได้แล้วนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะครับ บอกเลยกุนเชียงนุ่มอร่อยมากๆ ยิ่งเด็กๆกินหรือว่า ผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยมีฟันกินนะครับ บอกได้เลยว่าติดใจแน่นอน เพราะปกติ กุนเชียงถ้าเราทอดไม่ไม่ใช้วิธีนี้มันจะค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็แบบผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่มีฟันอะไรเงี้ย คือเขาก็จะไม่ค่อยอยากกินเพราะมันแข็งนะครับ แต่ว่าใช้วิธีนี้บอกเลยว่าอร่อยหอมนุ่มมากๆนะครับนะเดี๋ยวมันจะเริ่มขึ้นสีละ เราจะ ทำให้มันขึ้นสี พอประมาณนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ อ่ะของผมก็ประมาณนี้นะครับ พอละ แล้วเดี๋ยว ก็นำไปพักไว้ให้มันเย็นก่อนที่จะยำนะครับ เพราะว่าถ้าเรายำร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวผักของเรามันจะ สลดนะครับ หรือว่าเฉานั่นเองนะ เดี๋ยวรอให้กุนเชียงมันเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าระหว่างที่เรารอกุนเชียงเย็นนะครับ ผมใส่พริกกับ พริกแห้งนะครับ ลงไปรอเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะครับ นี่ผมก็จะใส่ไปประมาณ สองช้อนชานะครับ ก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกก็ ประมาณห้านะครับ ห้าช้อนชาถึงหกช้อนชานะครับ แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือน้ำปลาร้านะครับ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าพาสเจอร์ไรส์นะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ สามช้อนนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติกันดูก่อนนะครับว่า มันโอเคหรือยังนะครับ สูตรนี้ต้องบอกว่า คือสูตรเนี้ย มันจะออกแบบว่า มีความนัวๆนะครับ ปกติเราทำยำ ยำตัวกุนเชียงก็จะแบบ เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็ หวานๆแต่สูตรนี้คือแบบจะทั้งแซ่บทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ อันนี้ มะนาวที่สวนผมเอง ตัวนี้ให้ออกเปรี้ยวเค็มนะครับ เพราะว่ากุนเชียงมันจะมีความหวานนิดๆนะแต่ว่า หวานไม่มากเลยครับ ความเค็มก็คือ จาก น้ำปลาร้าล้วนๆเลยนะครับ อ่ะเปรี้ยวและเค็มละ ขอหวานอีกนิดหนึ่ง รสชาติต้องบอกว่าเพื่อนๆปรับปรุงได้ตามความชอบนะครับ คือเราอาจจะชอบรสชาติ ยำไม่เหมือนกันนะครับ นะ งั้นผมจะใส่กุนเชียงพันสุกลงไปเลยนะครับที่เราทอดไว้ ก็เคล้าให้เข้ากันอันนี้คือพักจนมัน เริ่มเย็นแล้วนะครับ นะ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ แตงกวา หอมแดง เครื่องพวกนี้ก็ ชอบมากชอบน้อยก็ปรับได้นะครับ แล้วก็ ต้นหอมผักชีนิดหน่อย มันน่ากินมากอ่ะ คือใครชอบแบบว่ากินยำน้ำยำที่เป็นน้ำยำปลาร้า บอกเลยว่า สูตรนี้นะครับ แบบไม่ควรพลาดเลยอ่ะ หอมมาก นี่ เสร็จละ หอมหอมปลาร้าด้วยนะ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับยำกุนเชียงนะครับนี่สูตร ใส่ปลาร้านะครับนัวเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน หลายคนงงว่าจะเข้ากันไหมเดี๋ยวชิมให้ดู คือแบบกลิ่นหอมมาก ตัวน้ำยำนะครับจะมีความเปรี้ยวนะครับ มีความนัวนัวมีความเค็มๆจากน้ำปลาร้านะครับมีความหวานนิดๆเมื่อกินกับกุนเชียงที่เป็นกุนเชียงพันสุกนะครับเนื้อแน่นๆนะครับมันน้อยนะมันทำให้แบบไม่เลี่ยนเลยแล้วก็ มีความหวานที่กลมกล่อมพอดีนะครับเมื่อกินรวมกันกับแตงกวากับผักต่างๆเนี่ย มันอร่อยลงตัวมากๆยิ่งกัดโดนแตงกวานะครับจะกรอบๆทำให้แบบ refresh ขึ้นมาครับกินได้เรื่อยๆนะครับ กินกับข้าวได้ มันจะคล้ายๆกับยำกุนเชียงปกติแต่ว่าความของเราเนี่ยแตกต่างด้วยคือแบบใส่น้ำปลาร้าไปนั่นเองมันจะทำให้แบบ นัวอร่อยมากๆอ่ะเหมือนเวลาเรากิน ยำยำน้ำยำปลาร้านัวๆนะครับนะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ